สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว เชาว์ข้องใจ กกต.ปล่อยผี รับรองนายกอบจ.ชี้หลายกรณีหลักฐานชัด ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง นายเชาว์มีขวด อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ Facebook เชาว์มีขวด มีเนื้อหาระบุว่า ปล่อยผีนายกอบจ.ยี่สิบสาม จังหวัดทำไม เมื่อวานนี้ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.มีมติให้มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่มเติมอีก ยี่สิบสาม จังหวัด โดยกกต.ให้เหตุผลว่าเรื่องร้องเรียนของนายกอบจ.กลุ่มนี้ ทางสำนักงานกกต.จังหวัดยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ และเมื่อส่งมาถึงกกต.กลาง ก็ยังมีขั้นตอนที่ต้องดำเนินการตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวน ไต่สวน อีกทั้งระยะเวลาที่เหลืออยู่ ตามที่กฎหมายกำหนดให้กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันเลือกตั้ง ก็ไม่เพียงพอที่จะจัดการเลือกตั้งใหม่ หากกกต.วินิจฉัยว่ามีการกระทำทุจริต จึงมีมติให้ประกาศรับรองผลไปก่อน และเร่งให้สำนักงานกกต.จังหวัดดำเนินการตรวจสอบ เรื่องร้องเรียนให้เสร็จโดยเร็ว เพื่อเสนอที่ประชุมกกต.พิจารณาหลายคนตั้งคำถามว่าเรื่องร้องเรียนนายกอบจ.กลุ่มนี้ บางสำนวนมีพยานหลักฐานแจ้งชัด แต่ทำไมกกต.ไม่สอยก่อน หรือเพราะไม่อยากยุ่ง เนื่องจากตามกฎหมาย แม้จะสอยก่อนก็ต้องส่งสำนวนให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยอีกครั้งอยู่ดี เลยลากยาว รับรองไปก่อนค่อยโยนสำนวนส่งศาลทีเดียวซึ่งหลังจากนี้หากกกต.สรุปสำนวนเสร็จและปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผลการเลือกตั้งเกิดจากการเลือกตั้งที่มิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม กกต.ก็จะยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเพื่อพิจารณาเมื่อศาลมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาแล้วให้นายกอบจ.รวมทั้งรองนายกอบจ.เลขานุการและที่ปรึกษานายกหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วแต่กรณีหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะพิพากษาว่าผู้นั้นมิได้กระทำผิดในกรณีที่ศาลวินิจฉัยว่าผลการเลือกตั้งเกิดจากการเลือกตั้งที่มิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมศาลก็จะสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่และสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้ที่กระทำการอันเป็นเหตุให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมเป็นเวลาสิบปี คำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคให้เป็นที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่กกต.รับรองไปก่อนก็อย่าได้ดีใจจนเกินไปเพราะยังมีชนักติดหลังอยู่ส่วนคนที่ร้องเรียนหรือคนที่ได้คะแนนลำดับหลังก็อย่าสิ้นหวังยังมีโอกาสกลับมาได้อีกมีอุทาหรณ์ให้เห็นมาแล้วหลายคดีอดใจรอครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ